โอ้ยเหนื่อยแต่สนุก หิวด้วย พวกเอ็งขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วมากินข้าวกันเถอะ วันนี้พวกเอ็งห่ออะไรมากินกันบ้างล่ะ
น้ำพริกแห้วปลาร้าแห้ว
ยำรวมมิตรแห้ว
แกงแห้ว
กะเพราแห้ว
ทอดมันแห้ว โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลย กินกันเลย
พวกเธอจำได้ไหมที่ครูสอนพวกเราเรื่องวัฒนธรรมสี่ภาคของไทย จำได้จำได้เราชอบเรื่องอาหารสี่ภาคมากๆเลยนั่นสิเราเลยคิดว่าทำไมเราไม่เอาแห้วที่พวกเราชอบ ไปทำเป็นอาหารบ้านเขาดูล่ะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าแห้วบ้านเราจะไปเป็นสมหวังในจานบ้านเขาได้ไหม
ไอเดียน่าสนใจ
งั้นเราเอาภาคเหนือ
เราภาคใต้ เรากับจ๊ะภาคอีสานนะ
ไม่ต้องถามหรอกเราภาคกลางบ้านเราอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นทุกคนไปศึกษาเรื่องอาหารของภาคตัวเองมานะแล้วเตรียมอุปกรณ์มา แล้วมาเจอกันโอเคไหม
หาข้อมูลมาแน่น วัตถุดิบเตรียมพร้อม
จัดการเลย
ไป
สุดยอด น่ากินมาก มันคือเมนูอะไรบ้างล่ะเนี่ย
นี่คือน้ำพริกหนุ่ม เราใส่แห้วบ้านเราลงไป กลายเป็น texture ที่มีความกรุบกรอบ
ของเราคือส้มตำแห้ว เราเอาแห้วมาแทนเส้นมะละกอ
เลิศสุดๆ
ของเราคือคั่วกลิ้งแห้ว
โอ้
ส่วนของเราคือ ปลาเห็ดหรือทอดมันปลากาย
ว้าว น่ากินทุกเมนู
อย่าเพิ่งจ่าถ่ายรูปแป๊บ
กินได้ยังหอมจนไส้กิ่วหมดแล้ว
โอเคกินได้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่อาหารของพวกเราดังใหญ่แล้วนะ ทุกคนมามุงดู
ดูสิ มีคนเอาเมนูที่พวกเราทำไปลองทำกัน ดูสิ แต่ละรูปน่ากินทั้งนั้นเลย
น้ำพริกอ่องแห้ว แกงไตปลาแห้ว
แกงส้มแห้ว บัวลอยแห้ว
ไอเดียพวกเรานี่มันก็เจ๋งเหมือนกันนะ
ทำให้แห้ว
ที่เป็นพืชเศรษฐกิจบ้านเรา
ไปเป็นเมนูบ้านเขา
ได้หลากหลายเมนูเลย
เจ๊